สวัสดีค่ะ NanaPageinSydney มาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้ว วันนี้มาแล้วนะคะ วันนี้ทักทายบ่ายวันจันทร์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะคอยหัวเจ้าของ ตุ้มหูนำเข้าเด้อ ตุ้มหูนำเข้าค่ะ วันนี้ไม่มีกับข้าวนะคะ มีแต่เชอรี่ค่ะ เชอรี่ มาค่ะ มาค่ะ เชอรี่ได้มาอีกแล้วค่ะ 5 กิโล เห็นไหมคะ ทำไมมืดแท้ล่ะ มืดปะ มืดไหมคะ เออ มืดเนาะ 5 กิโล กินยังไงเหลือเนี่ยเชอรี่ถูกค่ะ ก็เลยจัดซะ ลูกใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆค่ะ ใหญ่แล้วแบบว่า ลูกใหญ่ แล้วก็หวานมาก หวานค่ะ หวาน ดูแต่ลูก แต่ลูก ถูกมากค่ะ ถูก ไม่เคยเห็นเชอรี่ถูก แบบนี้มาก่อน 5 โล ซื้อมา 5 โลค่ะ กล่องหนึ่งมี 5 โล หรือซื้อมา 5 โลเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นอะไรที่แบบว่าไม่กินไม่ได้มันแบบว่า ได้เนื้อได้น้ำเน้นๆ หวาน เปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ไหมคะ ลูกใหญ่เนาะ ใหญ่มากเลย อันนี้ไป ได้ในแถวซูเปอร์แถวบ้านค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะไปเก็บที่สวนตอนนี้ก็มีนะคะ ก็จะ ถ้าไปที่ฟาร์ม ที่สวนนะคะ เขาจะให้เก็บเอง ให้เก็บเองขึ้นเก็บเองเลยค่ะ เราเลือกเองได้ตามสบาย แล้วก็บางส่วนก็จะมีแบบว่า จะมีค่าเข้า แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ไปเก็บที่สวนนะ จะมีค่าเข้า แล้วก็ชั่งกิโลกิโลละ6 ดอล7 ดอล8 ดอลอะไรเงี้ยก็ว่าไปค่ะ บางที่ก็คือจะไม่เสียค่าเข้า เสียแต่ค่าเชอรี่ กิโลละ6 ดอล7 ดอลอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็ไปไกลอยู่นะ มันก็ไกลจากซิดนีย์อยู่นะ อยู่นอกเมืองนะคะ ส่วนมากสวนพวกฟาร์มผลไม้ต่างๆอะไรจะอยู่นอกเมืองค่ะ จะไม่ได้อยู่ ในเมืองของซิดนีย์ค่ะ แต่ว่าสนุกคือเรา ไปแบบว่า ท่องเที่ยว ตามเพื่อนตามสถานที่ต่างๆกับเพื่อนกับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ไปปิกนิก อะไรเงี้ย เนี่ยอร่อย ถ้าแบบว่า เก็บเราจะเลือกเก็บแต่ลูก ออกดำๆนิดๆคือแดงลูกแดงนะคะลูกแดงแต่ว่าแดงแบบแดงค้ำแดงแบบ แดง เกือบจะดำนะคะมันจะหวานถ้าแบบนี้ก็คือจะหวานเหมือนกัน แต่มันจะหวานอมเปรี้ยวแบบนี้ค่ะ แบบนี้จะอร่อย สำหรับใครที่แบบว่า ชอบหวานหวานเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยค่ะ อร่อย กินอยู่คนเดียว แฟนจะไม่ค่อยกิน อร่อยมากอ่ะ เชอรี่ บางคนกินจะท้องเสีย ครับ ถ่ายเป็นอย่างดีเลยแหละเชอรี่อ่ะ อร่อย ถามเพื่อนที่ไทย ว่าขายที่ไทย กิโลละเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ที่ไทยก็โลละสักประมาณ600-700อะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ถ้ามันแพงจริงๆก็จะกิโลละสักประมาณ14-15 ดอล24 ดอลอะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ ดอลลาร์ออสเตรเลีย ถ้าแลกเป็นเงินไทยแล้วก็จะอยู่ที่ 22.70 บาท 1 ดอลจะเป็นเงิน 22.70 บาท ก็เอา 22.70 คูณ 1 ก็จะ 1 ดอลก็ 22.7 ใช่ปะถ้า 10 ก็จะเป็น 2,270 2,200 2,200 2,270 อะไรประมาณเนี้ย ตกเลข ก็ไปคูณเอาแล้วกันนะคะ อร่อยอร่อยจริงๆค่ะ ถ้าให้กินจริงๆอ่ะ5 โลอ่ะ ก็ประมาณ5 วันก็หมดละ ไม่ค่อยชอบอ่ะ5 วันหมด นั่นเด็ เยอะมาก เยอะ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่หวานค่ะ อันนี้คือหวานมาก นี่เลย ลูกเล็กก็หวาน ไม่ใช่ว่าลูกใหญ่จะหวานเนี่ยไม่ใช่จะหวานเฉพาะลูกใหญ่ ลูกเล็กก็หวาน นั่นแหละอันนี้ลูกเล็กค่ะไม่ใช่ลูกใหญ่ มันก็จะมีคะกันนะเนาะ เพราะมันถูกไงอันนี้ลูกใหญ่ มันก็จะคะกันนะคะมันลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกใหญ่ คะกันค่ะแต่ส่วนมากจะมีแต่ลูกใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาละค่ะ ปาก สีแดงอะเริ่มแดงแล้วปากเริ่มแดงเริ่มดำแล้ว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันไหมเจอกันใหม่ <laughs> มันจะออกทั้งโคราชมันจะออกทั้งเหนือมันจะออกทั้งไทยทั้งลาว คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจนานาเพจอินซิดนีย์ด้วยนะคะหรือว่าช่อง YouTube ช่อง เพจนานาเพจหรือว่าจะเป็นพวก แบบ เพจคำคมอะไรต่างๆอะไรเงี้ยจ้ะ โทษค่ะ เริ่มทำเพจคำคม แล้วเหมือนกันค่ะแต่ว่ายังไม่เอาออกมาเยอะค่ะแต่ออกมาแล้วออกมานิดเดียวก็คือนึกคำไหนได้อะไรเงี้ยเราก็ใส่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 ไปอะไรเงี้ย อาจจะโดนใจใครบ้างอาจจะไม่โดนใจใครบ้างอะไรเงี้ย แต่ยังไงฝากด้วยนะคะประมาณเดือนกุมภานะคะเดือนกุมภาพันธ์เราจะมีแจกรางวัลอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าจะมีแจกรางวัลไปแล้ว2รอบค่ะแจก2รอบถ้าเกิดว่ากุมภาเนี้ยแจกอีกรอบนึงก็จะเป็นรอบที่3เราจะมีแจกกันเรื่อยๆนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ มีอะไรฝากคอมเมนต์ฝากติชมได้นะคะไม่เป็นไรค่ะติดตามติชม ได้ทุกอย่างค่ะแต่อย่าแรงนะคะ ขอบคุณมากนะคะไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีและก็สุขภาพดีแข็งแรง สวัสดีค่ะบ๊ายบาย